สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Papa Pai Gamer นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ คลิปเกี่ยวกับตัว Darkasso นะครับ เพื่อนๆหลายคนก็ น่าจะรู้แล้วนะครับ ว่าตอนนี้เกม Vampire Survivors เรามีอัปเดตใหญ่ขึ้นมานะครับ เป็นเวอร์ชัน 1.11 นะครับ แล้วก็สิ่งที่เพิ่มเข้ามาใน patch นี้นะครับ ในเวอร์ชันนี้นะครับ ก็คือตัว Darkasso นะครับ แล้วสำหรับเพื่อนๆที่มาใหม่นะครับ ที่สงสัยว่า เอ๊ะ Darkasso คืออะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะครับ โอเค ไปเลย Darkasso นะครับ ก็จะเป็น relic ที่เพิ่มเข้ามาใหม่ใน patch นี้นะครับ ซึ่งเราสามารถเข้าไปเก็บได้ในแผนที่ Room 1665 นะครับ เมื่อเราเก็บมาแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถที่จะ เป็นตัวเพิ่มส่วนต่อขยายของ Arcana เดิมนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อใหม่นะครับ เรียกว่า Darkana นะครับ ซึ่ง ผมคิดว่าน่าจะมี 22 ใบเท่ากับ Arcana เดิมนะครับ ส่วนวิธีเข้าไปเก็บนะครับ ผมก็ได้ทำคลิปไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ ลองย้อนไปดูสักประมาณ 2 คลิปนะครับ เกี่ยวกับ Darkana นะครับ ก็ สำหรับเพื่อนๆที่ อยากรู้ว่าวิธีเข้าไปเก็บผมใช้วิธียังไง ก็สามารถไป ย้อนดูคลิปนั้นได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวถัดไปเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมก็จะขอไปกับ Darkana แต่ละใบนะครับ เรียงตามลำดับเลยนะครับ จากที่ ผมเก็บได้แล้วคิดว่าจริงๆ เพื่อนๆหลายๆคนก็ น่าจะไปตามเก็บ ตามลำดับเดียวกับผมเหมือนกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ครับ เริ่มกันที่ Darkana ใบแรกนะครับ ที่เราจะได้มาตอนเราเก็บ Darkasso นะครับ ชื่อว่า Moonlight Bolero นะครับ สำหรับตัว Darkana ใบแรกนี้นะครับ ก็จะเก็บยากนิดนึงเนาะ ถ้าใครดูไลฟ์ผมวันก่อนจะรู้ว่า ไอห้อง 1665 เนี่ยมัน เป็นด่านที่โคตรหินเลยนะ ซึ่งผมก็มีเทคนิคอยู่เล็กๆน้อยๆนะครับ หนึ่งก็คือ เราอาจจะต้องใช้ตัวละครที่มีเลือดเยอะๆนะครับ แล้วก็ 2 ก็คือ ตัวผมเองครับ ผมใช้ Arcana ชื่อ Divine Bloodline นะครับ ไอตัวเนี้ยมันก็จะช่วยซับ damage ได้นะครับ ช่วยให้เราแบบอึดขึ้นอะไรเงี้ย แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราเก็บพวกชุดเกราะหรือว่าพวกของที่เกี่ยวกับพวก เพิ่มเลือดหรือป้องกันอะไรเงี้ยครับ มันก็จะสามารถสะท้อน damage ไปที่ศัตรูได้นะครับ หรือว่าถ้าสมมุติว่าใครแบบ ลองมาหลายตัวแล้วไม่ผ่านสักทีอ่ะ ผมก็แนะนำว่าให้เอา Queen Sigma ไปเล่นนะครับ อันนี้ผ่านชัวร์ๆนะครับ ส่วนความสามารถของ Darkana ใบนี้นะครับ ก็คือทุกๆ 1 นาทีนะครับ จะมีบอสออกมานะครับ เมื่อเราฆ่าบอสได้เนี่ย มันก็จะมีกล่องสุ่มให้เรานะครับ ก็จะมีกล่องธรรมดากล่องอาวุธ กล่อง Arcana แล้วก็กล่องเพิ่ม status นะครับ สุ่มออกมาให้เราได้เก็บกันนะครับ ก็เรียกว่าเราก็ไม่ต้องไปรอบอสออกมาตามแบบนาทีที่ 4 นาทีที่ 9 อะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ทุกๆนาทีเนี่ย ถ้าสมมุติว่ามีบอสออกมาเราฆ่าได้เนี่ย เราก็จะสามารถได้กล่องสุ่มมาเลยนะครับ ถัดมาเป็น Darkana ใบที่ 2 นะครับ ที่ผมเก็บได้นะครับ ชื่อว่า Sapphire Mist นะครับ Darkana ใบนี้วิธีปลดล็อกนะครับ ก็คือเราจะต้องใช้ตัว Space Dude นะครับไอตัวหัวเหมือนหอมแดง เหมือนหอมแขกนะครับ แล้วก็เอาไปเล่นให้ status cooldown นะครับ ลบ 85% นะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าดูยังไงนะครับ ก็ให้เวลาเล่นเกมเนี่ยให้เรากด ESC นะครับ มันจะมีแถบ เมนูอยู่ด้านซ้ายนะครับ หาคำว่า cooldown นะครับ ไอ้ตรงนั้นอ่ะเราทำไงก็ได้นะครับ ให้มันลบ 85% นะครับ มันก็จะมีอยู่ไม่กี่วิธีนะ มันก็จะมีแบบวิธีเก็บไอ้ หนังสือเล่มแดงๆใช่ป่ะ อัปเกรด แล้วก็ ตัวละครบางตัวเนี่ย มันก็จะลดให้เมื่อเรา level up นะครับ สำหรับเทคนิคก็เพื่อนๆก็อ่านดูกันได้นะครับ ส่วนความสามารถของ Darkana ใบนี้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะเพิ่ม amount นะครับ หรือเพิ่มจำนวนของอาวุธทุกชนิดนะครับ ทุกชนิดเลยนะที่เราถือ เป็น 2 เท่า อย่างเช่นสมมติปืนเรายิงครั้งละ 1 นัดใช่ป่ะ มันก็อาจจะยิงออกมาเป็น 2 นัดนะครับ แต่ สำหรับอาวุธที่อยู่ใน list ข้างล่างอะครับ เขาบอกว่ามันอาจจะยิง เกิน 2 เท่าได้นะครับ อย่างเช่นเราอาจจะได้ 3 เท่า 4 เท่าอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ก็เป็นความสามารถของ ตัว Darkana ใบที่ 2 นะครับ ถัดมานะครับเป็น Darkana ใบที่ 3 นะครับ ที่ผมเก็บได้นะครับ ชื่อว่า Crystal Cries นะครับ สำหรับวิธีปลดล็อก Darkana ใบนี้นะครับ แล้วก็จะต้องมีตัวละครที่ชื่อว่า ชีมูนนะครับ ผมคิดจำได้นะ ถ้าจำไม่ผิดมันจะอยู่ใน DLC แรกเลยนะ ที่เป็น DLC ซื้อนะครับ แล้วก็เราจะต้อง evo อาวุธของตัวชีมูนนะครับ ด้วย ปีกนะครับ อัพปีกให้เต็มเนาะ แล้วพอหลังจากที่เรา evo อาวุธของตัวชีมูนได้แล้วเนี่ย เราก็จะต้องไปหาตัวนาฬิกาหยุดเวลานะครับ ที่เราตีแล้วมัน drop ตามพวกไอ อะไรนะ drop ตามพวก โคมไฟเชิงเทียนอะไรพวกนี้ครับ พอเรา evo อาวุธเสร็จเก็บไอตัวหยุดเวลาได้เนี่ย มันก็จะมี skill ที่ชื่อว่า Starry Heaven นะครับโผล่ขึ้นมาปุ๊บ พอไอ้ skill เนี้ยมัน activate ขึ้นมาปุ๊บ เราก็สามารถกดออกจากเกมได้เลยนะครับ แล้วเราก็จะได้ตัว Darkana ใบที่ 3 นี้มานะครับ โอเคสำหรับความสามารถของ Darkana ใบนี้นะครับ เวลาที่เราฆ่าศัตรูที่ติดสถานะแช่แข็งอย่างเช่น เราใช้ตัวนาฬิกาหยุดเวลาอะไรเงี้ย ตัวมันจะเป็นสีน้ำเงินใช่ป่ะ หรือว่าเราใช้แบบไอ้คาถาหยุดเวลาอะไรเงี้ยครับ พอหลังจากที่เราฆ่ามันได้เนี่ย เราจะได้ตัวหัวใจสี ฟ้ามานะครับ แล้วก็เมื่อเราเก็บเนี่ยจะเพิ่ม status เพิ่ม Max Health นะครับ เพิ่ม Recovery นะครับ แล้วก็เพิ่ม Gold นะครับ หรือว่าเพิ่มตัว EXP ให้มัน Level Up เร็วขึ้นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูใบถัดไปนะครับ ใบถัดมานะครับ ใบที่ 4 นะครับ ชื่อว่า Wandering the Jet Black นะครับ ใบนี้ก็ จริงๆ ผมคิดว่าใบนี้มันจะเก็บ ไม่ได้นะ ถ้าเราไม่ได้ตัว Crystal Cry ใบก่อนหน้าครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าให้เราไปเก็บ Crystal Cry ก่อน แล้วก็ค่อยมาเก็บใบนี้ครับ ส่วน ใบนี้นะครับ วิธีปลดล็อกนะครับ เราก็จะต้องเล่นตัวละครที่ชื่อว่า Bad Robert นะครับ แล้วก็ต้องเก็บ status Max Health นะครับ ให้ได้ 665 นะครับ ซึ่ง อย่างที่ผมบอกครับ ไอ Arcana ใบก่อนหน้านี้ เวลาเราฆ่าศัตรูที่แช่แข็งอ่ะ เราจะได้ตัว หัวใจสีฟ้ามาใช่ป่ะ แล้วมันก็จะเพิ่ม Max Health ให้เรานะครับ สำหรับเทคนิคนะครับ ไอ้นี่ก็แน่นอนว่าเราจะต้องมี Clock Lancet นะครับ หรือว่าไอตัวคาถาหยุดเวลานะครับ เพื่อแช่แข็งศัตรูก่อนแล้ว ค่อยฆ่านะครับ แล้วก็ พอเราเก็บหัวใจเนี่ยมันก็จะเพิ่ม Max Health ไปเรื่อยๆเนาะ เราก็คอยดูเรื่อยๆนะครับว่า Max Health เราถึง 665 หรือยังนะครับ หรือเราสามารถที่จะใช้ตัว Accessory เสริมก็ได้นะครับ โดยการที่เก็บหัวใจดำนะครับ แล้วก็อัพให้เต็มก็จะช่วยเพิ่ม Max Health ได้ประมาณ 20% นะครับ สำหรับความสามารถของ Arcana ใบนี้นะครับ มันจะเยอะหน่อยนะครับ ก็คือ เมื่อเราถืออาวุธด้านล่างอะครับ แล้วเราโดนโจมตีเนี่ย ไออาวุธข้างล่างเนี่ยมันก็จะมี เหมือน activate เป็น ตัว ระเบิดนะครับ ออกมาจากอาวุธพวกนี้นะครับ ซึ่งมันจะมีเอฟเฟกต์ไม่เหมือนกันนะแต่ละอาวุธนะครับ แล้วก็ damage ที่ออกมาเนี่ยมันจะเพิ่มจากเลือดที่เรา Recovery ตัวเองนะครับ แล้วก็เพิ่มจากโบนัสของ Magnet นะครับ แล้วก็ Area ก็จะใหญ่ขึ้นเมื่อเราอัปเกรดตัว Magnet เราเยอะขึ้นนะครับ โอเคครับ ถัดมาเดี๋ยวเราไปดูใบสุดท้ายนะครับ ครับสำหรับใบสุดท้ายนี้นะครับ เราก็จะต้องมีตัวละครชื่อซันต้าลาดอนน่านะครับสำหรับตัวละครซันต้าลาดอนน่าเนี่ย จริงๆอ่ะมันมาตั้งแต่ patch 1.10 นะครับ แต่ว่าผมอ่ะข้ามไป ผมก็เลยมาเก็บใบนี้ใบสุดท้ายนะครับ เพราะว่า มันต้องไปทำ quest ปลดล็อกตัวละครซันต้าลาดอนน่านะครับ เดี๋ยวไว้ผมอาจจะทำเป็นคลิปแยกนะครับ อีกคลิปหนึ่งเนาะ สำหรับเพื่อนๆบางคนอาจจะเก็บ ไอ้ดาคาน่าใบเนี้ยครับเป็นใบที่2เนาะแต่พอผม มาตามเก็บทีหลังนะครับ โอเค วิธีเก็บใบนี้นะครับ ก็คือเราจะต้องมีตัวซันต้าลาดอนน่าก่อนนะครับ ซึ่งเราจะสามารถปลดล็อกตัวนี้ได้นะครับ ที่ด่าน Laboratory นะครับ ซึ่ง ไอ้ด่านเนี้ยเราก็จะปลดล็อกด่านนี้ได้โดยการที่เราเก็บตัวไม้กางเขนนะที่เป็น ของที่เก็บตามโคมไฟอะครับให้ได้รวมกันทั้งหมด 33 ชิ้นนะครับ หมายถึงว่าตั้งแต่เราเล่นมาต้นเกมเลยจนถึงปัจจุบันเนี้ยถ้าเราเก็บได้เกิน 33 ชิ้นเนี่ยไอตัวด่านนี้มันจะปลดล็อกนะครับ แล้วเราก็สามารถเข้าไปเล่นได้นะครับ ส่วนวิธีก็คือเราจะต้องไป evo อาวุธ ของตัวซันต้านะครับ โดยการใช้ใบ clover สีเขียวนะครับ แล้วเราก็หลังจาก evo เสร็จแล้วนะครับ เราก็ต้องไปหาตัวไม้กางเขนนะครับ พอเก็บได้เสร็จปุ๊บ มันจะมี skill Weird Soul Purifier นะครับ เด้งขึ้นมา พอใช้ skill นี้เสร็จปุ๊บ เราก็สามารถกดออกจากด่านได้เลยนะครับ ครับแล้วสำหรับความสามารถของ Arcana Hail from the Future นะครับ ก็คือ ทุกๆ ครั้งที่เรา level up นะครับ มันจะมีของที่อยู่ใน list ด้านล่างนะครับ สุ่มขึ้นมาให้เราเก็บนะครับ1ชิ้นนะครับ ก็คือทุกๆเลเวลที่เราอัพอ่ะมันจะมีของข้างล่างอ่ะสุ่มมาให้เราเว้ยซึ่งอันเนี้ย ผมว่าน่าจะเอามาทำคอนเทนต์ได้นะมัน ก็ดูแปลกๆดีนะครับ โอเคครับสำหรับ คลิปวันนี้นะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะเรามาอธิบายนะครับ เกี่ยวกับวิธีการปลดล็อกดาคาน่าแต่ละใบนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆอยากดูคลิป แนวไหนหรือว่าอยากให้เล่นแบบไหนให้ดูก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย